รีบทำเถิด เรื่องบุญทาน การกุศล บุญจะตามติด ลิขิต ชีวิตคน ติดตามตน ต่อไป ในโลกา อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ ได้สร้างโบสถ์สร้างวัดด้วยหัตถา ได้สร้างชื่อสร้างเสียงเรื่องลือชา ได้ฉายาวีรชนคนดีบ้านแสลงโทนเอ่ย แผ่นดินธรรมนำไทยไม่ไร้ทุกข์ แผ่นดินทองนำกายสุขไม่ทุกข์เข็น แผ่นดินเพชรมีความเด็ดคือร่มเย็น เพราะว่าเป็น แผ่นดินบ้านแสลงโทน ไม่ไร้ธรรม ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิทธิญาณโสพล รองเจ้าคณะอำเภอประโคนชัย พระวิทยากร น้องสามเณรผู้บวชศีลจาริณี และขอเจริญพรท่านกัลยาณมิตร ท่านญาติโยมพุทธศาสนิกชน คนใจบุญทุกคนทุกท่าน ในช่วงนี้ขณะนี้เวลา 9:40 กว่านาทีแล้ว สำหรับญาติโยมที่มาทำบุญก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรคุณโยม นั่งตามเก้าอี้ก่อนนะโยมนะเจริญพรจ้ะโยมที่อยู่ด้านในศาลา ไปโยมเตรียมความพร้อม ก่อนที่ลูกเณรจะ เดินขอรับบิณฑบาตศรัทธาญาติโยมคนใจดี เศรษฐีคนใจบุญ ชาวบ้านแสลงโทนวันนี้ สำหรับญาติโยมที่เตรียมสำรับ กับข้าวปิ่นโตอาหารหวานข้าว ก็นำมาให้แม่ครัว ได้ จัด คุณโยมก็ นำข้าวสุก ไป คุณโยมเจริญพร นั่งเก้าอี้ ทำบุญถอดรองเท้า ไม่ควรเหยียบ มีศรัทธาตั้งมั่นไว้ในดวงจิตเป็นนิมิตเมืองแทนแดนสวรรค์ มีศรัทธาตั้งหน้าไว้พร้อมหน้ากันผูกสัมพันธ์มั่นคงดำรงไทย เตรียมจิตเตรียมใจอันเป็นบุญ เตรียมจิตเตรียมใจอันเป็นกุศล มาทำบุญ ไว้กับตัวมาทำบุญไว้กับตนจ้ะ เตรียมด้วยอาการที่สำรวม สำรวมกาย สำรวมวาจาสำรวมใจเรา ละความโลภละความโกรธ ละความหลง ในช่วงนี้ก็ได้เวลาจะนิมนต์หลวงพ่อหลวงพี่ เดินนิมนต์ด้วยความเคารพครับ สำหรับวันนี้บาทแรกคุณโยม ได้ รับความเมตตาจาก ท่านพระอาจารย์ช้างน้อย จะเป็นบาททิพย์ บาททิพย์บาทแรก ท่านบอกว่าปัจจัยไม่ถึงร้อยท่านไม่รับ แง่ ไม่ใช่โยมอันนี้ พูดหยอก ปัจจัยแล้วแต่ศรัทธา มีน้อยก็ทำน้อย มีมากก็ทำตามกำลังจิตทำตามกำลังศรัทธาของเรา คุณโยมร้อนไหม ถ้าร้อนก็ใจเย็นจ้ะในช่วงนี้พระคุณเจ้ากำลังเตรียมแถว อันนี้มนต์ลุกเนนลุกพร้อมกันทั้งหมดจ้ะ5 จังหวะลุก 1 2 3 4 5ลุกแล้วก็ถือบาตรยืนแบบสำรวมที่สุด คุณโยมยกขันข้าวขึ้นนะโยมนะตั้งนะโมพร้อมพร้อมกันจ้า อ๋อเป็นพี่ก้องนะคุณโยม พร้อมกันนะคุณโยมนะ ตั้งนะโมจ้ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดั่งดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระธรรม น้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนง มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วป่วงมาร ขอให้ถึงศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตการ เบื้องหน้านู้นเทินสาธุ ทำบุญ ลดความโลภจากคุณโยม ลดความโกรธ ลดความหลง ตั้งจิตตั้งใจ อันเป็นบุญ ตั้งจิตตั้งใจอันเป็นกุศล วันนี้ เรามารับสิ่ง ดีๆเข้าในชีวิต วันนี้ มารับสิ่งที่เป็นมงคล เข้ากับชีวิต เราเกิดมาพบบวรพระพุทธศาสนา ถือว่าไม่เสียชาติเกิด ที่ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เดินรอยตาม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประเทศไทยเรา ถือว่าเป็นประเทศที่ดี ที่มีพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เป็นกษัตริย์ที่ ทรงห่วงใยประชาชน เป็นกษัตริย์เปรียบเสมือน พระพุทธเจ้า ท่านทรงแนะนำทาง ท่านทรงสร้างความสุขให้กับปวงประชา ฉะนั้นเราทุกคนทุกท่านถือว่า เป็นบุคคลที่ ประเสริฐ เป็นบุคคลที่ ดี ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนา สาธุการ สายทานศรัทธากับโยมพ่อ โยมแม่ โยมป้าโยมน้าโยมอา ที่มีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ทำบุญตักบาตร อธิษฐานคุณโยม เขาบอกว่าทำบุญเราต้องอธิษฐาน เรามาสร้างทาน เราก็ต้องตั้งจิตตั้งใจ อันไหนโกรธ อันไหนเกลียด อันไหน โมโห สละทิ้ง เก็บไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน วันนี้เรามาเอาบุญมาสร้างบุญ สำหรับบาทแรกคุณโยม เป็นปัจจัยเป็นบาททิพย์ มีน้อยทำน้อย มีมากทำตามศรัทธา หรือจะใส่คนละบาท2 บาทคนละร้อย200คนละพัน2,000คนละหมื่นคนละแสน พระก็ไม่ว่า ขอให้เรามีศรัทธาจ้ะ เนี่ย ขอให้เรามีศรัทธาพระก็ไม่ว่า จะใส่ก็ใส่มาเลย โยมเอ๋ย พระ ไม่เสียใจหรอก <laughs> ใส่น้อยใส่มาก ไม่ว่ากันคุณโยม การทำบุญเนี่ย ไม่มีการบังคับ การทำบุญ ไม่มีการขู่ไม่มีการฆ่าไม่มีการเข็นกัน การทำบุญ ก็คือทำด้วยใจศรัทธา ทำด้วยใจศรัทธา พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่า บุญ กริยาวัตถุ มีอยู่3 อย่าง คือการ บริจาคทาน การรักษาศีล การเจริญจิตตภาวนา มีศรัทธาตั้งมั่นไว้ ในดวงจิต เป็นนิมิตเมืองแทนแดนสวรรค์ มีศรัทธาตั้งหน้าไว้พร้อมหน้ากัน ผูกสัมพันธ์